ມັນຄູ່ຂາວນັ້ນ ຄູ່ນ້ອຍນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມເພນໆເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້
ນີ້ບັກຫຼ້າ ນີ້ໂຕນີ້ ນີ້ເດ້ ຕັ້ງຢູ່ຫັ້ນນີ້.
ເອົາມາຕິລະ ນີ້ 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 ເອົາອັນນ່າ ຖ້ວຍອັນນ່າມາກໍໄດ້.
ຮະ? ຖ້ວຍນີ້ຫວາ?
ໂດຍ ຖ້ວຍໄກ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຖືດີໆ ວາງໄມ້ກ່ອນ ດຽວມັນຊິຂວ້ຳ ຖືດີໆເດີ.
ເອົາມາ. ວ້າຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ຕິ.
ໄມ່ຮູ້.
ເອົາຕັ້ງນີ້ມານັ່ງທາງຂ້າງອານີ້.
ສະບາຍດີລຸງ ວ່າບໍ່ຫັນໜ້າ.
ເອົາ
ເອົາເຈົ້າຫັ້ນນັ່ງ ນັ່ງຕຳອັນນີ້.
ຕຳມັງບໍ່?
ໂດຍ ເອົາພິກມາໃຫ້ອາໄປ.
ໄປ ພິກວ່າ.
ໂດຍ ເອົາພິກມາໄປ.
ເຫັນບໍ່ພິກ? ເຫັນແລ້ວຈ້ະ ໃຊ້ໄດ້ຢູ່. ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ.
ເຮົາຊິເຮັດອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
ເອົາພິກ
ຂົ້ວໄກ່ ແລ້ວກະຊິອ່ອມ ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໝາກອັນນັ້ນທີ່ປີໃໝ່ປູກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກຟັກ. ໂດຍ ຕະຫຼາດຈັກພວງເບິ່ງ ຖ້າຕຽມນ້ຳມາໃຫ້ອາເດີ ບໍ່ເອົາເຜັດດອກເນາະ. ເຮັດອ່ອມໄກ່ໃສ່ບັກຜັກກິນທ່ຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຖຽງນາ ຢູ່ນາຫັ້ນເຢັນ ລົມເຢັນໂລ່ງໂປ່ງດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍຕາໄດ້ຢູ່ນາ. ແນມໄປທາງໃດກໍເຫັນແຕ່ຄວາມຂຽວຂອງຕົ້ນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຍາມຝົນນະມັນງາມໄດ໋ພີ່ນ້ອງຢູ່ນາ ແຕ່ວ່າຄັນຍາມແລ້ງນະ ໂອ້ ບໍ່ເປັນຕາ. ແນມໄປໃສກໍແລ້ງແລ້ງ.
ເອົານ້ຳຢູ່ນີ້ເດີ.
ເອີ ດຽວເຮົາຈະນ້ຳກ່ອນ.
ເອົາໝໍ້ໄປ
ກ່ອນ.
ເອີ
ອີຫຍັງ?
ໃສ່ໝໍ້ນີ້ ເອົາ
ບໍ່
ໃສ່ໝໍ້ໄປ.
ໃສ່ໝໍ້ອີຫຍັງຄືນ?
ໃສ່ໝໍ້.
ໄກ່ອັນນີ້ກໍເປັນໄກ່ຫຍາບເນາະພີ່ນ້ອງ ໄກ່ຫຍາບເອົາມາແຕ່ບ້ານ. ຢ່າໄປເຮັດມັນເດີ ມັນກັດເຈົ້າໄດ໋ຫາ.
ກິນບັກຂາມ
ບໍ່ກັດດອກ.
ນ້ອງກິນບັກຂາມບໍ່ນ້ອງ?
ຮະ?
ກິນບໍ່ບັກຂາມ?
ບໍ່ກິນດອກ.
ນ້ອງຄືບໍ່ກິນ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ງາມແລ້ວບໍ່?
ຮະ? ອັນນີ້ລູກ.
ບອກປ້າລຸງແດ່ຕິ ເຈົ້າອອກມານາເຮັດຫຍັງມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ຕຳບັກຫຸ່ງ
ບໍ່ໄດ້ຕຳບັກຫຸ່ງ ອອກມານາກິນແກງໄກ່. ເຮົາຊິຂົ້ວໃຫ້ໄກ່ຂອງເຮົາມັນໂຫດກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນໂຫດ ມັນໄກ່ໃຫ້ມັນແບບຊິສຸກໆແດ່ ເຮົາຈັ່ງຊິເຕີມນ້ຳ. ເອີຍ ຢ່າເຮັດ ມັນຊິເຂົ້າໝໍ້.
ไก่อันนี้ก็ไก่ตั้งแต่ เอื้อยฝากมา <coughs> เอื้อยปีใหม่ฝากมาแต่ไทยมึงมื้อนะพุ่นแหละพี่น้อง ไก่หยา วันโมเมนต์ไก่บ้านเด้อพี่น้องไก่
เนี่ยปอกที่มาตันเขาปลูกเนาะ
แม่นแล้วว่าเราสิมา
ไปเก็บบักกะทิน ไปต่อยบักกะทินกบ
เก็บกระถินแล้วก็ผักเกษตรเด้อดุน ผักเกษตรอยู่ในน้องสาวเขาก็มี
มันน้องเนาะ ไปต่อยบักกะทินอยู่เทียงเขาจังไร ไปบ่อด
ไปบ่อี
ไป
ไปบ่ไปน้ำอาบ่
และอา
ไปน้ำอาบ่ ไปกับลูกยาง แล้วแม่ปอกมา ไปเก็บบัก
ใส่อันนี้
เรียกไปมา
ข้าวเบื่อเนาะพี่น้องข้าวเบื่อที่เราตำลงไป
มะขามมันคือผสมละ
บ่สมเขายังว่าบักขามปีนี้บ่อยากสมปานใดเนาะ
ขามผสม
แต่ปีส้มสม แล้วก็ตักน้ำลงไปเด้อพี่น้องขัวไก่สุกแล้วจ้ะ ตักน้ำลงไป
มะพร้าวมาแทนดังบ่
แม่นมักฝักใส่น้ำดังให้ไก่เฮาสุกๆไปเปื่อยๆจังใส่
ไก่
น้ำก็เป็นน้ำต้มสุกแล้วล่ะพี่น้อง
ไปบ่อ้น
ไป
ไปกับลูกยาง
พอกันคดกัน
ไปกับยางเร็วๆพาไปมากระพิน จะนำได้บ่
ได้เพื่อน้ำบกเด้อเพื่อมันเปื่อย
เพื่อนเปื่อยบ่
ให้มันไปเปื่อยก่อนเขาจังสิเก็บผักมาใส่แล้วก็สิใส่ผักกะแยง
ไปหนาใส่เกือบ
เครื่องปรุงก็มีเป็นนัวเนาะพี่น้องใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะเป็นนัวอันนี้บ่ใส่ได้ดอกมันหวานแห้ง ข่อยถือข้างนอกมาอยู่
และเกิด
เกือบเติมอยู่ไส เปีย
ใส่ปลาแหลกเนาะพี่น้อง
กัน นี่อยู่แล้ว นิ้วเท่าเพีย
ไป
กับนิ้วเท่า
อันนี้เป็นขนอเด้อพี่น้องขนอหมู
มาพากน้องขึ้นหนูอ่ะ มาพากน้องขึ้นหนู
ใส่สมักเด้อพี่น้อง
หนึ่ง
อันนี้ใบขี้หูดเนาะที่จริงอ่ะใบขี้หูดก็หัวซิ่งไข่เฮาใส่ตอนเฮาขัวแหละพี่น้องแต่ว่าลืมใส่ตอนต้ม
ไป
ไป
บ๊ายบาย
ไปกันเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายกับบ๊ายบาย
ไปย่างเนี่ย ไปได้เนาะใหม่
หลังจากที่ ข้างหม้อไว้เนาะพี่น้องข้างหม้อต้มไก่ไว้ ก็สิไปเก็บหมักฝักเนาะพี่น้องหมักฝักที่ปลูกไว้ ปีใหม่ย่างไกลข้างหน้าขั้นนี้พี่น้องมีแต่กบโตนลงให้หน้าให้นี่หลายหลาย น้ำมันหลายให้นี่กบโตนบางอย่างเนี่ย ปะพี่น้อง ไปเก็บหมากฟักก่อนเนาะ หมากฟักปลูกไว้ตั้งแต่หัวเรือนหกแล้วล่ะพี่น้อง ปลูกไว้แต่โดนๆละ มันเป็นหมากกะหลายหน่วยเติบ ก็บ่ไกลหรอกพี่น้อง หม่องปลูกจากเถียงใกล้ๆกัน ย่างมาแป๊บเดียวเนาะ งัวของบ่อันนี้ งัวปีใหม่ของ อิ่มแฮง ย้ายงัวก่อนพี่น้อง อ้วนเป็นอ้วน มื้อนี้เพิ่นอิ่ม ผูกไว้นี่ละ ย้านมันเถิงข้าว ส่ำสิกิน ผูกไว้นี่ หญ้าหลาย ขนาดนี้ก็ยังอิ่มเลยนะ เถิงข้าวแล้วเด้อ สุดยอดบาดนี้ เอาใหม่พี่น้อง จอดนำข้าวใหม่ ถึงข้าวเดี๋ยวอีแม่ลาวสิหาย อิ่มจนบ่อยาก อีแม่บอกว่าเลือกเอาหน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง มันเป็นหลายหน่วยแล้วนี่ หน่วยนี้หน่วยใหญ่ บ่เอาหรอก หน่วยใหญ่กินบ่เบิด หมากแตงจนมันสุก หมากแตงบ่เห็นพี่น้อง จนเครือตาย หรือว่าเอาหน่วยนี้บ่ อุ้ย หน่วยนี้เน่า เอาหน่วยนี้แหละพี่น้อง มันกำลังสิเน่า โอ้ยน้ำปักมือ ต้นอันนี้มีน้ำเด้อพี่น้อง ต้นมะฟักนี่ เอาบ่ได้ ต้องดึงเครือขาดแล้วแนวนี้ ได้แล้วพี่น้อง เด็ดมาแล้ว หน่วยหนึ่ง แต่ว่าบักพักนี่มีหลายหน่วยอยู่เลยพี่น้องบางมื้อน่ะปีใหม่ก็นับเบิ่ง ก็สิเด็ดหน่วยนี่ให้มันเน่ามันอันนี้หัวมันบาด อย่ามันเน่าพี่น้อง มันมีหลายหน่วยอยู่ หน่วยนี้ก็แม่น อยู่ดู หน่วยหนึ่ง แล้วก็อยู่นี่อีก อยู่หันอีกพี่น้อง อยู่หม่องนี้หน่วยหนึ่ง เบิดแล้วบ่ แล้วก็นี่หน่วยหนึ่ง เอาหมักแตง หมักแตงบ่เห็นหมักแตง อ๋ออยู่นี่หน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ ปะพี่น้องไหลเด้อหน่วยหนึ่ง พอดีได้ซ้ำนี่ หน่วยบ่ใหญ่เกินแล้วก็บ่น้อยเกินเนาะ เดี๋ยวเราสิไป เก็บผักขะแยงเนาะพี่น้องเก็บผักขะแยงอยู่ไห่เบื้องกกขาม ผักขะแยงก็หลายๆเด้อพี่น้อง อันนี้ค่ะพี่น้องเป็นหมักผักแนวฟันจาก เมล็ดพันธุ์จาก ฝั่งไทยเด้อพี่น้อง อยู่เพื่อนปีใหม่หานิยมของไทยเด้อพี่น้อง ไป ผักขะแยง หอมหอมได้พี่น้อง ถอกละ นี่ผักกะแยงเด้อพี่น้อง ผักกะแยงตัวนี้ผักกะปู มันสิต่างกันผักกะแยงสิใบใหญ่กว่าสิแบบว่า เฮาแนมมาแต่ไกลก็เห็นสัตว์กว่าผักใบกะปูสิใบน้อยกว่า นี่ผักกะแยง ใบผักกะแยง พี่น้อง ฮ้อน เอานี่ออกก่อนซะ ผักกะแยงหลายเลยพี่น้องหอมหอม ใส่แกงหน่อไม้คือสิแซ่บอุ๊ยอยากกินแกงหน่อไม้สางไผ่เด้ อันนี้เป็นหมากฝักเนาะพี่น้อง เน่าแล้วแม่ตัวข่อยเอามานี่
ผักนี่นะ
เน่าหัวมันข่อยได้ปิดเด้อซะ จักสิหอมบ่หอม
มันบ่หอมดอกผัก
มาแล้วบ่อี มาแล้วบ่น้อง
เอามาอย่าให้มันเหี่ยเด้อ
คือบ่หอมว่ะ
ผักมันบ่หอมบ่
มันอ่อนบ่
มันอ่อน มันก็บ่หอมปานใดนะผักอันนี้ก็ได้ มันยังอ่อนอยู่เนาะ
กินละ
โอ้ยจะป้ากระทินมาพอ
เอา
จะรู้บ่
จะรู้
อิ่ม
อิ่ม
พี่น้อง
จะอยากเข่าบ่
นะครับ
ซอยเปลือกมันออกก่อน
เออเอาเจ้า กินเมื่อ
มันบ่อยากหอมปานใดคือสิแม่นมันยังอ่อน
มันเป็นแบบผักหอม
แม่ เมื่อเช้า
หมักชิ้นกะ กระทินกะอันนั้นเบิดแก่เบิดนะ
ได้
จังอาซื้อถือขนม
แถบบ่มีกลิ่นพี่น้องเดี๋ยวซอยบักแตงเด้อ หน่วยซะ บ่ได้ปานใด
เนาะ แอบ
เนาะ อ๋อ เราไม่ใช่ส่งขาด ตอนนี้มันเบิดแต่ก็เอานี่มาให้เขาดังสิแหละ ให้เขาทิ้งขยะได้กินเบิดเลย
มากิน
เอากินเบิดน่ะ
ไม่ต้องไป
เดี๋ยวจะสิตกลงข้างล่าง
ต้องไหนอ่ะ
จะสิมาเด่นเออจะสิมาเฮ็ดเด่นจะสิเจ็บค่ะ
ใช่หน่อย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
ไปบ่หับเอาจะได้จะตก
ใส่ลงไปเด้อพี่น้องหมักผัก ว้าย ตอนนี้คือตอนใหญ่ละ
เอา
ปีนี้ได้กินอ่อมหมักผักไว้ได้พี่น้อง ปกติยามเกี่ยวข้าวได้เนาะได้กินแต่ละปี อ่อมหมักผักเพื่อมันสิเป็นได้แต่กี้ ยามเกี่ยวข้าวยามพ่นข้าวพุ่นเด้อพี่น้องกินอ่อม
ห้าแมนต่อ
ปีนี้กินตั้งแต่ยามดำนาแล้ว
หอมนะ
ใหม่ๆ
มาหอมในจังหวัด โอ้ยทางนี้น้ำ โอ้ยโอ้ยเฮาเมื่อยดิเฮาเมื่อยเลยดิอ้ายอ้ายโอ้ย
ดิบตา
หอมคักหอมแน่หอมหอดตาหอมคักอีนี่ว่าหอมหอดตา ใจหน้าผากเศร้าหรอบ่ใจหน้าผากนุ่มมาเบิ่งดิเศร้าแล้วอ้า
ถึงตา
สิบ่มีตอนไก่แล้วพี่น้องสิมีแต่ตอนมะผักหมดไปแล้ว
แล้ว
อย่าเด่นน้ำสิถือข่อยก็สิเจ็บเอาสิถือ
เดี๋ยว เราคืนให้
ลองกินเพิ่มมาบีบแขนให้แน่นะนี่มาหนวดแขนให้แน่มา
เอา
เร็วๆ
อันนี้วะโอ๊ย
มาหนวดแขนให้แน่มา
ตกตายว่ะ
เร็วๆมาหนวดแขนให้แน่นะ หนวดหลังให้แน่นี่
สี่
เออเก่งนี่ร้านกู บีบก็เป็นพี่เอ้ยใส่ได้เว้ยบีบหลังบีบหลังบีบหลังเลยเด้อ
มักหยองเนาะ
เออเอาบีบแขนบีบแขนบีบหลังเดี๋ยวสิเจียมือเอาได้
แขน
เอาบีบบีบนี่เจ็บเจ็บแขนนี่ปวดแขนนี่มาบีบให้แน่เด้อเจียมือเอาได้
ใช่
เศร้าเลยเศร้าจังนะมันบ่ทันเศร้ามันยังเจ็บอยู่
ถ้ามักฟักสุกจักหน่อยพี่น้อง้
ใช่แล ว
เร็วๆมาบีบให้อาแน่เร็วๆมีแขนดำแขนสับมันเจ็บ
ซีมก็แซ่บแล้วบ่มักฟักบ่สุกก็ซีมน้ำ
น้อง
เร็วเจ็บแขนอยู่เร็วๆหน่อยจะโต๊ะหายบ่ฮับจะได้
นัวล่ะแซ่บอีดิ
คือเขา
แซ่บแห้งพี่น้องดูบาหิวข้าวบ่
เขา
เมื่อเช้านี้กินข้าวหุงมันบ่อยู่ท้อง
อ๋อ
หิวข้าวไว้
เลย
มาบีบแขนให้แน่นี่เร็วเจ็บแขนอยู่นะ
เติมค่ะ
ปุ้ย
เมื่อแล้ว
แล่นไปลัดแม่บ่น่ะ
แม่
โอ้ย
ได้ไปลัดแม่น้ำแข็งกระเตะ
ล้างก่อน
อันนี้ว่า
ใส่ข้าวปุ้น
ตกหัวตะยิกหัวเด้
เนี่ย เนี่ย
เออ
นี่ว่า เนี่ย
ย่างแบบ
เออ
เนี่ย
บ่จับเฮ้ย
อยากเรียกว่าเจ้า
ตกเอามือบ่ว่างสองมือเด้อันนี้มันก็ขาดอันนี้ก็ขาดกะโอ้
อ้าว
กาแฟเหี่ยหกหกหก
จอกจอกจอกมาใส่
ตำรวจ
มันหัว
เอา
กาแฟหกหกหมด
แม่
พอดีมากินแกงหมกฝัก
เอาน้ำได้ขัวยังบ่ น้ำไม่หนี
พอมือว่านี่บ่มีหมอกถึงอยู่นี่มื้อนี้
มันตกมา
ฝนตกมื้อคืน
แห้งเนาะมันตกมา
เดี๋ยว
เออชวนเฮา ชวนเฮา
เรื่องของการ
แต่ว่าเขาเอามาเนาะเขาเอามาได้บ่เขาว่าลูกเขาไปเรื่อย
ถ้าโอนหวยเสียงเด้อถ้าโอนเด้อ ผักกระแยงเด้อพี่น้องผักกระแยงหอมๆใส่ลงไปเลย
นี่ปลากันโอ้ มันจะอยู่แต่น้ำเกาะอยู่ดินมัน เชื่อมันดูไป เรื่องนี้ ใครสิเอาเว้ยคนสิเหล่ากินเหล่าเด้อ
ใส่เบิดซัก
บ่ได้ใหม่จังค่อย เต็มกระทิงเนาะ
ไปดูหน้าออกเบิ้ง
เอาไหนถูกป่ะ
หนักมาก
เอาไข่ลงเอาไข่
โอ้ยหัวเสียงเด้อหัวเสียงเด้อถออีเด้อ
เป็นแต่แซ่บแซ่บว่ะ
อาถ่ายคลิปอยู่นี่หัวเสียงไหม
เอาเสียงลงตีลูก
เสียงลงเลย
ตี น้องโอน
จับให้นะ
ไผสิบ่เอาเสียงลงลูกเอ้ยไว้ไว้ดูไว้
เอาเสียงลงไหมโอน
ไว้ไว้ไว้ดูไว้
สีสันคือน่ากินแท้ว่ะ
อะไรจังวะ สิดาแต่บักผักมันบ่อยากหอมมันบ่ทันได้แก่บ่หรือว่าจังไดวะ
แม่น
ต่างมันบ่หอม
แม่นแนวหอม
มันบ่เป็นแนวหอมเนาะ
เป็นจะได้
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยวบ่กินนะบ่
กินข้าวมาแหละ
แซ่บแซ่บเปรี้ยว
กินข้าวสวยนี่นี่นี่ก้างก้าง
แน่เห็นบ่ล่ะ
นี่เห็นมันเอาก้างออก
เอา
คนมันหูเองได้คันเฮาบ่เห็นมันก็หูเอง
ออมแซ่บขนาดเลย
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องกินข้าว
ไอ้หันหน้าออกแต่ผ้าเขา
ยับเข้าไปยับเข้าไป
โอนไอ้หันหน้าออกแต่ผ้าเขา
ซื้อให้นะ
ไปสิหันหน้าเขาผ้าเขา
ไป มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เดี๋ยวบ่เอา
ใส่สำเนียงกินข้าวกินน้ำ
เดี๋ยวเขาจะมา
ยับมาพี่ลูก
ยับไปพุ่นยับไปพุ่น หัวเสียงลงไว้ไว้หัวเสียงลงก่อน
น้องโอน น้องโอน
มาถ่ายคลิปก่อน
แม่แม่ก่อน เอาเสียงลงก่อนไว้ไว้
ถ่ายคลิปมานะ
ไว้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 
แต่คลิปให้ป้าลุงเบิ่งนี่กินให้ป้าลุงเบิ่งนี่เอามา
เออเอาเสียงลงก่อนลูก
เอาย่ามามันเปื้อนนะฮะเอา
ได้อยู่หรอก
ไว้ไว้ไว้ค่ะสันแม่สิเอาโทรศัพท์ได้นี่ไว้ไว้ลูกเอ้ย ที่ไว้เว่าหูเรื่องใส่ล่ะ เอาลงก่อนติล่ะ
บ่มีเสียงเพลง
มีกลางอีกเหรอ
เอาคือมันคือดับเอาติ
หืม
คือดับ
มันดับเอง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อไปกันเลย
เอานี่โอ๊ย
แซ่บเนาะที่ดาเดี๋ยวมันบ่หอมขอยังบ่ เวลาพักแข็งแห้งนะมันแกงใส่ไก่มันก็แซ่บจังซี่แหละพี่น้อง
มันหอมนะคะกันเนี่ย
If you stomp on a spider, what? Never stomp on spider. If you stomp on a spider, what?
ประมาณ12โมงแล้ว
Spider. If you stomp on a spider, what?
น่ะบ่อันผู้บาบ่เพเนาะว่าอันใดก็บ่ได้ยินเสียงเพเสียงอีสัง
That's fair. Sorry. I deserve it. Ow!
น้องอ้น
That one really hurt.
น้องอ้น
เอาเสียงลงไว้
เอาเสียงลงแน่
Sorry.
ไว้ไว้
I deserve it. Ow! That one really hurt.
ไว้ไว้ลูกไว้ไว้
That's fair. Sorry. I deserve it. Ow! That one really hurt.
แซ่บได้พี่น้อง
ใส่กับคุณน้ำ
กินข้าวแล้วจังหน่อยก็ตำข้าวปุ้นกินต่อ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วจบคลิปแบบเพียงซ้ำไหนเนาะเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าถือว่าผ่าน
แซ่บแซ่บ
มื้อหน้าเฮาเซ็ตเมนูอีหยังพี่น้อง